สวัสดีนะคะ สวัสดี วันนี้เรามาเต้นรถแห่นะคะ เสี่ยติน
อันนี้แก้วใครเนี่ย
อันนี้ของช่างเก่งครับนี่ของเสี่ยอยู่นี่
ยินดีต้อนรับเสี่ยตินนะคะ แล้วก็ทีมงานโท1นะคะ
ครับ สวัสดีครับเจ๊แตงคนสวยครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงเลยว่ะ ใครนี่
ผมเนี่ย นี่ได้กินบอลมาเนี่ย ได้กินบอล
แข่เลย
หนักหนักมาก
ไม่น้ำแข็งด้วยกันเลย
นี่นะคะ อาจารย์ออสสุดหล่อนะคะ อาจารย์ออสสุดหล่อกับเจ้แตงคนงามนะคะ
ตอนนี้ไม่งามแล้วค่ะตอนนี้
ขนาดเจ้แตงตามไปทุกหนทุกแห่งยังไม่ดำยังไม่อะไรเลยนะคะ ยังสวยผุดผ่องทั้งเหมือนเดิม เสื้อดำยังไม่บอกเลยนะคะ ว่าชื่ออะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ของฝาก อันนี้นะคะคือคู่สร้างคู่สมนะคะ อาจารย์ออสกับเจ้แตงนะคะ
เพิ่มไม่ว่าอะไรหรอกนะ
สำหรับคู่บ่าวสาวนะคะ
ไผ่พงศธรไผ่พงศธรท่านคุณผมคนเข้า
พี่ไผ่พงศธร
ใช้ขาเอาใช่ไหม
อันนี้นะคะ เจ้แตง
ทานข้าวกันเลยเด้อ
เจ้แตง น้องชื่อน้องนนท์ใช่ไหมน้องนนท์น้องอะไร น้องอะไร
พานัวไม่ใช่น้องนนท์
ไม่ใช่น้องนนท์
ข้าวเรากับข้าว
<laughs>
เตรียมกับข้าวไว้ให้หมดเลย ใส่ข้าวปุ้นปลาปลาหมึก นี่อะไร
หมุนหมุนจุลุนจุลุนเลยพี่น้อง
รู้แล้ววันหลังเดียวแวะไปหาช่างเก่งด้วยนะ
ติ้ว
ทำไมต้องกัดฟันเยอะแยะ
มาเลยค่ะ พี่เก่งยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ก็ขาดเรือเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แวะมาหาช่างเก่งได้นะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมจะโดด
เจ๊อ้อเจ๊อ้อเจ๊อ้อดูไว้นะมีช่างเก่งหน้าตาแบบไหนเจ๊อ้อดูไว้นะ
เดี๋ยว
เอ้
นี่
ย
เอา
ดูอยู่เนาะเอาละเมื่อคืนใครอ่ะเมื่อ
นี่เดี๋ยว
เอ้ย
คืน ไหนสูตรผมอ่ะ
ยังไม่ได้โอนเงินให้เขาเลยเหรอ
โอ้
<laughs>